สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถบ้านสวยๆหนึ่งคัน อัลติสนะครับ รถบ้านแท้แน่นอน Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ออโต้ปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ สามพันห้าร้อย โดยประมาณในการผ่อนนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาสภาพแจ่มมากๆนะครับ คันนี้ไม่เคยชนรถสวยซอกเดิมตะเข็บเดิมนะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ อัลติส หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบสาม นะครับ ผ่อนสุดชิลเลยครับ ผ่อนนึกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ บอกเลยคุ้มสุดๆนะครับ เดินทางได้ทั่วประเทศและน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นเครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ ชุดแต่งรอบคันสีสวยๆ ภายนอกภายในงามมากๆ คันนี้ดูแลศูนย์ ตลอดครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ หนึ่งจุดแปด อี นะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ ภายในเบาะหนังระบบไฟฟ้านะครับ คันนี้เปิด หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขาย เอกสารครบถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ คันนี้ใครสนใจเข้าใจได้ไปคุ้มมากๆนะครับ เปิดราคาเบาๆ เพราะว่าคันนี้ใช้งานไปประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ ใช้งานเยอะเลยเปิดเบาๆสำหรับคนที่เข้าใจกำลังหารถใช้งานในราคาไม่ถึง สองแสน นะครับ ถึงจะใช้เยอะนะครับ แต่เขาดูแลศูนย์และผมเช็คมาหมดแล้วนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆ แล้วก็ช่วงล่างนิ่มๆนะครับ ที่สำคัญ ไม่มีชน ถือว่าดูแลดีมากๆนะครับ คันนี้สภาพราคาจัดให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ แจ้งตรงชัดเจนไม่มีหมกนะครับ เป็นโฉมไมเนอร์เชนปี สองพันสิบสาม นะครับ ไม่เคยชนซอกเดิมหมดเลยนะครับ ไมล์แท้ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ ชัดๆนะครับว่าไมล์นี้ แต่ดูแลดีสุดๆนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เข้าใจสนใจนะครับ สีสวยเต็มภายนอกงามภายในงาม สภาพเรียกว่าคุ้มมากๆนะครับ ในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้อัลติสปี สองพันสิบสาม นะครับ สุดคุ้มแน่นอนอะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลท่วมครับ ดูแลง่ายมากๆนะครับ เป็นรุ่นที่เป็นแท็กซี่ครับ จึงมีอะไหล่เยอะ ราคาการซ่อมบำรุงอะไหล่ท่านเลือกได้เลยครับ จะซ่อมแท้เทียม จัดได้หมดครับ อะไหล่เยอะจริงๆครับ และมันก็ทนและมันก็ใช้ง่ายดูแลสบายใจครับ เอาเป็นว่าราคานี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หายากแน่นอนกับรถปี สองพันสิบสาม นะครับ ถ้าคันนี้มาไม่แสนต้นผมขายเลยครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน เอาเป็นว่าแจ้งชัดเลยนะครับ ขายตามสเต็ปไม่มีหมกไม่มีโกง ไม่มีย้อมครับ แจ้งชัดแจ้งตรงทุกอย่างแล้วนะครับ สวยสมบูรณ์ไม่ชน เป็นอัลติสปี สองพันสิบสาม หนึ่งจุดแปด ออโต้ เอกสารครบ ถูกต้องกฎหมายทุกอย่าง